สวัสดีค่ะ แม่เน่งช่อง poommanee baandin นะคะ ค่ะ ใครอยากสร้างบ้านดินบ้าง ยกมือขึ้นค่ะ โอกาสมาแล้วค่ะ โอกาสมาถึงค่ะ ค่ะ มิสเตอร์เคลแมนค่ะ นายช่างผู้ชำนาญงานบ้านดินของเรานะคะ เขาก็ยินดีแบ่งปันบ้านดินค่ะสำหรับคนรักบ้านดินนะคะ หรือว่าผู้ที่สนใจบ้านดินนะคะฮะเอานี้เอาไว้เป็นไอเดียนะคะ ในการสร้างบ้านดินค่ะค่ะ สามารถเข้าชมบ้านดินตัวอย่างนี้ได้ค่ะ ในคลิปนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นผลงานของมิสเตอร์เคลแมนที่เขาสร้างไว้นะคะ เดี๋ยวแม่เน่งจะ ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ท้ายคลิปนะคะ ที่อยากจะเข้าไปชมบ้านดินหลังนี้ค่ะ นายช่างของเรานะคะ ก็บอกบอกว่าอันเนี้ยเขารับรับสร้างแต่ว่าเขายินดีในกรณีที่พวกเราค่ะ ต้องการทำบ้านดินเองค่ะ เขายินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนเลยนะคะ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นโอกาสของเราแล้วค่ะ ก็ทัก ศึกษาหรือว่าไปดูงานหรือว่าไปร่วมงานได้นะคะอ่าจะมีคนเริ่มละอ้าวบ้านดินอย่างนี้อ้าวงบประมาณเท่าไหร่อ่า งบประมาณนะคะ อันนี้มิสเตอร์เคลแมนเขารับสร้างมานะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น ค่ะ พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ค่ะ มีกี่ห้องคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขกหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝ้าดินทรงโค้งภายในค่ะ แล้วก็บ้านดินนะคะ เป็นบ้านดินสุขภาพนะคะ แต่เป็นแบบประยุกต์นะคะ ภายนอกนะคะ ใช้สีดินเนื้อละเอียดจากนครราชสีมานะคะ ก็ฉาบกันน้ำโดยรอบบ้านด้วยนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ วัสดุหลังคาซื้งเกิ้ลรูฟค่ะยางมะตอยนะคะ อันนี้เพื่อความแข็งแรงคงทนถาวรนะคะ โครงสร้างแต่ละอันเห็นไหมคะ ละเมียดละไมค่ะ ก่ออิฐนี้ เชื่อฝีมือเลยค่ะ ไม่ได้อวยนะคะ ก็คือจริงๆคือ เป็นผลงานที่มีคุณภาพค่ะ ถ้าใครสนใจแม่เน่งยอมก็คือแนะนำเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ แม่เน่งไม่ได้แนะนำแต่มิสเตอร์เคลแมนคนเดียวนะคะ เพื่อนๆบ้านดินใครที่อยากแบ่งปันกันค่ะ เอาผลงานมาให้กันดู หรือว่ามีอะไรแนะนำกันนะแม่เน่งยินดีเป็นสื่อกลางนะคะ สื่อกลางหรือว่าจะพูดใน YouTube นี่ก็ได้ในเฟซก็ได้ หรือ แม่เน่งเป็นแอดมินในกลุ่มคนรักบ้านดินนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะคะ นี่ค่ะ หลังคาซื้งเกิ้ลรูฟค่ะ ก็เป็นบ้านดินแบบประยุกต์หน่อยนะคะ ก็เพื่ออะไรคะ เพื่อให้อยู่ได้คงทนถาวรชั่วลูกชั่วหลานอย่างนั้นแหละค่ะเนาะ บ้านดินก็จะมีแบบไงฮะ แบบประยุกต์ค่ะ แบบโบราณ เป็นบ้านดินยังไงบ้านดินกับแบบไหนก็คือมีเสน่ห์ค่ะ สวยมีเอกลักษณ์ค่ะ อ่ะ อันนี้แม่หนิงชอบอย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำบ้านดินนะคือประเด็นแรกก็คือจุดประสงค์ก็คือ บ้านดินยังไงเย็นสบายค่ะเย็นสบายนี่ก็ยังไง พอ บรรยากาศค่ะที่เราชอบเราอยากได้บรรยากาศแบบไหนบรรยากาศนี่มีอิทธิพลมากในชีวิตของคนเราเลยนะคะเช่น มีสีที่เราชอบไหมค่ะการ เรียนรู้ขั้นตอนในการสร้างเราก็เราควรที่จะรู้ไว้ไว้ประมาณหนึ่งนะคะในการเพื่อไงคะเพื่อเป็นการสอนประสบการณ์ชีวิตของเราเองค่ะอย่างยังดูช่อง YouTube แม่เน่งก็ได้ค่ะหรือว่าดูที่ไหนก็ได้ค่ะก็รู้คร่าวๆเกี่ยวกับบ้านดินเราจะได้อยู่แบบสบายใจนะคะ ก็บางคนก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็แบบเนี้ยเดี๋ยวจะได้แบบ เออเอานิดนึงนะแม่เน่งแนะนำว่าให้รู้จักบ้านดินนิดนึงก็แล้วกันนะคะก่อนที่จะอยากสร้างบ้านดินนะคะคือบ้านดินง่ายๆก็คือ ด้วยด้วยคุณสมบัติของเขาค่ะบ้านดินนะเขาไม่เก็บความร้อนแค่เขาไม่เก็บความร้อนนี่ก็เป็นข้อสำคัญเลยนะคะเพราะเพราะประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนนะคะ เขาไม่เก็บความร้อนแล้วก็เย็นสบายเงี้ยค่ะ ก็โอเคแล้วนะคะแต่ว่าการออกแบบการจะใช้วัสดุอะไรประยุกต์ยังไงเราสามารถที่จะปรึกษา ช่างที่รับสร้างบ้านดินของเราได้หรือไม่ก็อย่างที่มิสเตอร์เคแมนเขาบอกค่ะว่าสามารถที่จะพูดคุยกันได้สอบถามได้เลยนะคะถึงแม้จะไม่ได้จ้างนะคะเขายินดีแบ่งปันนะคะทุกวันนี้ต้องให้กันค่ะนี่ค่ะบ้านดินหลังนี้ก็เป็นคลิปยาวๆหน่อยนะคะเริ่มตั้งแต่ทำดินเลยค่ะทยอยทำดินพื้นที่อะไรเงี้ยก็คือให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะคะว่า มาประมาณนี้ค่ะ แม่เน่งมาแนะนำนี่ก็คือว่าอยากจะบอกว่าค่ะบ้านดินแบบนี้ค่ะอิฐดินดิบนะคะแข็งแรงค่ะอยู่ได้ห้าสิบปีอัพนะคะ ก็คือแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของบ้านนะสร้างเองก็ได้นะคะแต่งานอย่างเงี้ยอย่างกรณีงานโครงสร้างไงค่ะนี่ค่ะงานอันนี้เป็น ฝ้าฝ้าโค้งภายในนะคะเป็นฝ้าโค้งเพื่อ ป้องกันเป็นฉนวนอีกทีหนึ่งนะคะป้องกันความร้อนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็สวยงามค่ะอันนี้ค่ะทำแบบต้องใช้ความละเมียดมากค่ะถักร้อย เหล็กเส้นเหล็กนะคะต้องร้อยนะคะมิสเตอร์เคลแมนนั้นไม่ได้อวยนะคะแม่เน่งก็คือเห็นผลงานเขา น่าชื่นชมค่ะก็เอามาให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ สรุปนะคะบ้านดินค่ะเจ้าของบ้านสร้างเองได้ค่ะค่ะบ้านดินน่ะมีข้อดีหลายประการนะคะตั้งแต่ภายในบ้านดินค่ะเย็นสบายผนังระบายอากาศทำให้รู้สึกสดชื่นค่ะไม่อึดอัดค่ะ บ้านดินน่ะมีความแข็งแรงทนทานถาวรแน่นอนค่ะ ก็คือก็อีกอย่างหนึ่งก็เราสามารถเลือกวัสดุที่เหมาะสมกับเราได้นะคะค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านดินนะคะส่งความเย็นในฤดูร้อนค่ะ แต่ว่าเก็บความอบอุ่นในฤดูหนาวค่ะค่ะข้อนี้บ้านดินก็เป็นอมตะแล้วนะคะค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะช่วยแชร์เพื่อนๆที่สนใจบ้านดินด้วยนะคะหรือว่า กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้แม่เน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ